คุณจะไม่เชื่อเลยว่าเด็กอายุ สิบสี่ คนนี้ทำอะไรกับน้องชายตัวน้อยของเขา ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางแสงไฟสลัวจากตะเกียงเก่าภายใต้เสียงลมหวิดหวิวที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ผุๆณบ้านหลังหนึ่งที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือความคาดหมายต้นเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีผู้มีนิสัยเงียบขรึมและชอบอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์มากกว่าการเล่นกับเพื่อนๆกลับกำลังครุ่นคิดอยู่กับสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจแม้แต่น้องชายวัยเจ็ดขวบของเขาเองนัทที่มักตามติดพี่ชายอย่างเงา นัทชอบถามคำถามน่ารำคาญใจเกี่ยวกับจักรวาลผีและเวลาต้นไม่ค่อยตอบแต่ในหัวของเขากำลังพัฒนาบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่บางสิ่งที่แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่กล้าคิดถึง วันหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาจากโรงเรียนนัทถามขึ้นว่า พี่ต้นถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราจะแก้ไขอะไรได้ไหม ต้นหยุดเดินทอดสายตาไปยังท้องฟ้าสีส้มที่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างน่าประหลาดแล้วเขาก็พูดเบาๆว่า ถ้านายอยากรู้จริงๆคืนนี้อย่าเข้านอน คืนนั้นหลังจากพ่อแม่เข้านอนแล้วต้นพานัทไปยังห้องเก็บของใต้ดินที่ไม่มีใครเข้าไปมานานหลายปี ในนั้นมีเครื่องจักรบางอย่างที่ดูเหมือนจะประกอบจากเศษเหล็กอะไหล่เก่าแผงวงจรที่ต้นเก็บสะสมไว้ลับๆมานานหลายเดือน นี่มันอะไรนะพี่นัทถามเสียงสั่นๆ Time Port หรือเรียกให้เข้าใจก็คือเครื่องย้อนเวลาต้นตอบพร้อมกับกดสวิตช์เสียงเครื่องจักรกลางต่ำๆก่อนจะเกิดแสงสว่างวาบขึ้นในอากาศ นัทเบิกตากว้างมือของเขาจับแน่นที่แขนพี่ชายอย่างไม่รู้ตัว แต่พี่ทำได้ยังไงเราเรียนแค่ม สองเองนะนัทถามอย่างไม่อยากเชื่อ ความรู้มีอยู่ในหนังสือและในหัวไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาสอน ถ้านายอยากเปลี่ยนอะไรในอดีตตอนนี้แหละคือโอกาส แล้วต้นก็เอื้อมมือไปจับนัทพร้อมกับพูดว่าจับมือไว้แน่นๆทันใดนั้นแสงรอบตัวทั้งคู่ก็เปลี่ยนสีกลายเป็นวังวนสีฟ้าราวกับอวกาศความรู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท เมื่อลืมตาอีกครั้งทั้งสองคนกลับมาอยู่ที่สวนหลังบ้านแต่บางอย่างเปลี่ยนไปกลิ่นอากาศเสียงนกร้องแม้แต่ต้นไม้ก็ยังดูอ่อนเยาว์ นัทมองไปยังบ้านที่ยังไม่มีชิงช้าไม้ที่พ่อเขาสร้างเมื่อปีก่อน พี่เราอยู่ในอดีตจริงๆใช่ไหม ต้นพยักหน้าแต่ใบหน้าของเขาไม่ได้ดูตื่นเต้นเหมือนน้องชายเลยแม้แต่น้อยกลับกันมันแฝงความเคร่งเครียดและลึกลับ เรามีเวลาไม่มากต้นกระซิบก่อนจะเดินตรงไปยังประตูหน้าบ้าน ประตูบ้านเปิดออกเผยให้เห็นภาพที่ทั้งคู่ต้องผงะแม่ของพวกเขากำลังร้องไห้อยู่หน้าหิ้งพระขณะที่พ่อยืนเงียบงันโดยไม่พูดอะไรเลย วันนี้คือวันที่เกิดเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตเราทั้งครอบครัวต้นพูดช้าๆพร้อมหยิบบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อมันคือรูปถ่ายขาดครึ่งใบหนึ่ง พี่จะหยุดมันไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม นัดหันไปมองพี่ชายดวงตาเต็มไปด้วยคำถามแต่ก็ไม่พูดอะไรเพราะเขารู้เรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้มีเพียงแค่การย้อนเวลาแต่มันคือความลับที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดเผยมาก่อน นัดเดินตามต้นเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆเสียงรองเท้าสัมผัสกับพื้นไม้เก่าๆดังเอียดอาดในความเงียบของบรรยากาศแม่ยังคงสะอื้นเบาๆไม่รู้ว่ามีใครยืนอยู่ตรงประตูพ่อเองก็ยืนนิ่งไม่แม้แต่จะหันมามอง เราต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนที่เขาจะมาถึงต้นพูดพลางจูงมือน้องชายอย่างเร่งรีบ เขาไหนนัดถามเสียงเบา นายจะได้รู้อีกไม่นาน ชั้นสองของบ้านในอดีตยังคงเป็นแบบที่นัดจำได้ห้องนอนเล็กๆกับหน้าต่างที่เปิดออกสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนห้องน้ำที่ประตูยังมีรอยแตกที่เขาทำไว้เมื่อตอนอายุห้าขวบและห้องเก็บของที่เคยถูกห้ามไม่ให้เข้าไปเด็ดขาด ต้นพานัดหยุดอยู่หน้าห้องเก็บของบานนั้นเขาล้วงกระเป๋าหยิบกุญแจเล็กๆขึ้นมาแล้วไขเข้าไปอย่างคล่องแคล่วภายในห้องเต็มไปด้วยกล่องไม้และผ้าคลุมฝุ่นหนาแน่นแต่ตรงมุมหนึ่งมีตู้เหล็กเก่าๆที่นัดไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือที่ที่เขาซ่อนมันไว้ต้นพูดขณะค่อยๆเปิดตู้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ภายในมีเพียงกล่องเล็กๆสีดำหน้าตาธรรมดาไม่มีฉลากไม่มีสัญลักษณ์อะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อต้นเปิดฝากล่องภายในกลับมีเอกสารหลายแผ่นที่เต็มไปด้วยรหัสสัญลักษณ์และภาพวาดทางเทคนิคที่ดูเหมือนเครื่องจักรล้ำยุค นี่มันอะไรนะนัดถามเสียงแผ่วรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที บันทึกของพ่อเกี่ยวกับโปรเจกต์ลับที่เขาไม่เคยบอกเรามันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างวันที่ครอบครัวเราเปลี่ยนไปมันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันถูกออกแบบมา ต้นหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาให้แสงจากโคมไฟส่องผ่านเป็นภาพร่างของเครื่องจักรที่มีโครงสร้างคล้ายกับไทม์พอร์ตที่เขาสร้างขึ้น พ่อคือคนที่คิดค้นการย้อนเวลาเป็นคนแรกแต่เขาล้มเหลวและมีคนบางคนที่ไม่ใช่แค่ในครอบครัวพยายามจะเอาเทคโนโลยีนั้นไปใช้ในทางที่ผิด นัดนิ่งงันไม่รู้จะพูดอะไรในหัวมีแต่เสียงคำถามพรั่งพรู แล้วเราต้องทำอะไรเขาถามในที่สุด เราต้องหยุดเขาก่อนที่เขาจะขโมยเครื่องต้นแบบจากพ่อก่อนที่เขาจะเปลี่ยนอดีตของครอบครัวเราและก่อนที่แม่จะ ต้นหยุดพูดดวงตาเขาแดงก่ำนะจับมือพี่ชายแน่นรู้ดีว่ากำลังจะเกิดเรื่องที่เลวร้ายขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงดังแกรกก็ดังขึ้นมาจากชั้นล่างเหมือนประตูหน้าถูกเปิดด้วยแรงมหาศาล เขามาแล้วต้นกระซิบ แสงไฟชั้นล่างสั่นไหวเงาของคนคนหนึ่งสะท้อนขึ้นมาตามบันไดเสียงรองเท้าบูทหนักๆก้าวขึ้นทีละขั้นอย่างมั่นคงและเยือกเย็น เราไม่มีเวลาแล้วเราต้องเอาเครื่องบันทึกนี่กลับไปอนาคตต้นรีบใส่เอกสารทั้งหมดลงในกระเป๋าเป้ แต่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครนัดโต้กลับ ไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อถ้าเราหยุดแผนของเขาได้ก่อนที่มันจะเริ่มทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งคู่รีบออกจากห้องวิ่งไปยังห้องนอนของต้นที่ตรงหน้าต่างมีเครื่องไทม์พอร์ตขนาดเล็กวางอยู่บนโต๊ะพอดี ขึ้นไปยืนในวงแสง นายต้องกลับไปก่อนแล้วเอานี่ให้ฉันในอนาคตต้นยัดกระเป๋าใส่มือนัดพร้อมกับเปิดเครื่องไทม์พอร์ตอีกครั้ง แล้วพี่ล่ะนัดถามเสียงสั่น พี่จะขัดขวางเขาไว้ให้นานพออย่าให้อนาคตต้องเกิดเรื่องแบบนี้อีก แต่ก่อนที่นัทจะทันพูดอะไรเสียงประตูห้องก็พังพินาศเงาของชายร่างสูงในเสื้อโค้ทยาวปรากฏขึ้นกลางประตูดวงตาเขาเย็นชาเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เจ้าหนูเจอกันอีกแล้วเหรอเสียงนั้นดังต่ำเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ต้นหันขวับไปจ้องตากับชายคนนั้นนายไม่มีทางได้มันไป นัดกำลังจะก้าวเข้าสู่วงแสงของเครื่องไทม์พอร์ตแต่ทันใดนั้นชายแปลกหน้าก็ชี้บางสิ่งที่คล้ายอาวุธออกมาทางเขา แสงวาบสีแดงเปล่งออกมาในเสี้ยววินาทีก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะกลายเป็นความมืดอีกครั้ง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นก่อนที่แสงสีแดงจะสัมผัสร่างของนัดเครื่องไทม์พอร์ตก็ปล่อยพลังงานต้านต้าประกลับอย่างอัตโนมัติมันส่งแรงระเบิดคลื่นความถี่ออกมาเป็นวงกว้างเสียงฟ้าวัวดังสถานทั่วทั้งห้องแรงกระแทกทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งชั่วขณะเหมือนเวลากำลังชะงักงัน นัดหลับตาแน่นเขารู้สึกได้ถึงพลังที่ดึงร่างของเขาเข้าสู่ความว่างเปล่าร่างกายของเขาถูกฉุดให้ลอยขึ้นเหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงรอบตัวคือภาพซ้อนมาว่าของความทรงจำอดีตที่เคยเกิดขึ้นและยังไม่เกิดภาพของแม่ที่ยิ้มให้ในห้องครัวพ่อที่นั่งซ่อมรถจักรยานเสียงหัวเราะของพี่ชายและเสียงกรีดร้องที่แผ่วเบาเสียงที่เขาไม่เคยลืม แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ นัดตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเวียนหัวร่างของเขานอนอยู่บนพื้นหญ้าแห้งเขาขยับตัวขึ้นช้าๆท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านกิ่งไม้ด้านหน้าเขาคือบ้านของตัวเองแต่ไม่เหมือนเดิมหน้าต่างถูกเปลี่ยนเป็นบานกระจกใหญ่ตัวบ้านทาสีใหม่สะอาดและดูทันสมัยกว่าเมื่อก่อน เขายืนขึ้นชะงักไปเมื่อเห็นเงาสะท้อนตัวเองในกระจกหน้าบ้านเขาโตขึ้นเล็กน้อยเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เปลี่ยนไปราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในอดีตหรือปัจจุบันอย่างที่เคยรู้จัก นัดหายใจเข้าลึกๆหยิบกระเป๋าเป้ที่พี่ชายให้ติดตัวมาแล้วเดินเข้าไปยังบ้านประตูไม่ได้ล็อกเขาผลักมันเบาๆและภาพแรกที่เห็นคือโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยจานอาหารและแม่ที่กำลังหัวเราะอยู่กับพ่อ แม่เขาพึมพำออกมา แม่หันมามองใบหน้ายิ้มละไมดวงตาสดใสไร้ร่องรอยของความเศร้าเหมือนเมื่อก่อน นัดกลับมาทันกินข้าวพอดีเลยลูกไปเรียกพี่ต้นมาสิอยู่ในห้องทดลองของเขาอีกแล้วนั่นแหละ พี่ต้นอยู่ที่นี่ แม่พยักหน้าแล้วหันกลับไปจัดจานนัดเดินตามความทรงจำไปยังห้องหลังบ้านที่เมื่อก่อนเป็นห้องเก็บของตอนนี้มันกลายเป็นห้องทดลองทันสมัยมีประตูกระจกเลื่อนและเสียงเครื่องจักรเบาๆดังลอดออกมา เขาเคาะเบาๆประตูเปิดออกเองโดยอัตโนมัติ ภายในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูงโต๊ะวางจอภาพหลายจอมีแสงไฟจากเครื่องมือที่เขาไม่เข้าใจแต่นัดมองเห็นเขาทันทีต้นกำลังยืนอยู่หน้ากระดานไว้บอร์ดเขาโตขึ้นใส่เสื้อกาวสีขาวผมยุ่งเล็กน้อยแต่ดวงตายังเปล่งประกายเหมือนเดิม ต้นนัดร้องออกมาพี่ชายหันขวับใบหน้าเขาชะงักไปเพียงครู่ก่อนจะยิ้มกว้าง นัดนายทำได้แล้วสินะต้นเดินเข้ามากอดน้องชายแน่น พี่อยู่ที่นี่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ใช่นายเปลี่ยนมันเราทำมันสำเร็จแล้วนัดทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นความสูญเสียความลับการไล่ล่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในไทม์ไลน์ใหม่นี้ต้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูโล่งอกอย่างแท้จริง นัดถอนหายใจอย่างโล่งใจแต่ในหัวเขากลับยังเต็มไปด้วยคำถาม แล้วชายคนนั้นล่ะคนที่ไล่ล่าเราในอดีต ต้นเดินไปหยิบแท็บเล็ตจากโต๊ะสไลด์เปิดหน้าจอแล้วแสดงภาพสามมิติของโครงสร้างไทม์พอร์ต เขาชื่อดรเซนอดีตนักวิจัยร่วมของพ่อที่หักหลังและพยายามขโมยเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาไปใช้เปลี่ยนแปลงโลกตามอุดมการณ์ของตัวเองเขาเคยขู่พ่อว่าจะย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนสิ่งที่ควรเป็นโดยไม่สนว่ามันจะทำลายชีวิตใคร แล้วพี่จัดการเขายังไง ต้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่พี่แต่เป็นนายต่างหาก นัดขมวดคิ้วทันทีหมายความว่าไง ต้นหยิบกล่องสีดำออกมาจากลิ้นชักนัดจำมันได้ทันทีกล่องที่พวกเขาหยิบมาจากอดีต นายเก็บสิ่งนี้ไว้และนำมันมาส่งต่อในไทม์ไลน์นี้มันมีข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลารหัสความปลอดภัยและโปรโตคอลที่พ่อเขียนไว้เฉพาะคนในสายเลือดของพ่อเท่านั้นที่สามารถเปิดมันได้ นัดมองกล่องในมือตัวเองอย่างสั่นๆแต่ตอนนั้นเราหนีมาได้ยังไงพี่ยังอยู่ในอดีตตอนที่เขายิงแสงนั่นใส่ฉัน เพราะนายกระตุ้นระบบป้องกันในเครื่องไทม์พอร์ตมันส่งคลื่นย้อนกลับและตัดการเชื่อมต่อของเขากับปัจจุบันทันทีเขาติดอยู่ในวังวนของกาลเวลาลอยอยู่ในมิติที่ไม่มีทางออก นัดอ้าปากค้างแต่ก่อนจะพูดอะไรเสียงสัญญาณเตือนในห้องก็ดังขึ้นพร้อมกับแสงสีแดงกระพริบจากจอมมอนิเตอร์ ต้นรีบหันไปดูข้อมูลบนหน้าจอดวงตาเขาเปลี่ยนจากนิ่งสงบเป็นตื่นตระหนกภายในพริบตา ไม่นะมันเป็นไปไม่ได้ นัดเดินไปยืนข้างๆพี่ชาย เกิดอะไรขึ้น ต้นกลืนน้ำลายแล้วพูดช้าๆว่า ระบบตรวจจับพบคลื่นพลังงานเดียวกับของเขาเขากลับมาแล้ว ต้นพิมพ์คำสั่งลงบนแป้นควบคุมอย่างรวดเร็วขณะที่หน้าจอแสดงผลแผนที่โลกแบบสามมิติสีแดงกระพริบขึ้นที่จุดหนึ่งซึ่งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกคลื่นพลังงานที่ถูกตรวจจับไม่ใช่แค่ใกล้เคียงแต่เหมือนกันทุกประการกับที่เคยปรากฏในตอนที่ดรเซนปรากฏตัวครั้งแรก เขาหนีออกจากวังวนกาลเวลาได้ยังไงนัดถามเสียงสั่นแววตาเริ่มหวั่นไหว มีทางเดียวเขาต้องได้รับความช่วยเหลือจากโลกภายนอกมีใครบางคนในไทม์ไลน์นี้ที่ดึงเขาออกมาต้นพูดช้าๆดวงตาแน่วแน่แต่แฝงด้วยความไม่แน่ใจในบางอย่าง ใครกันที่จะรู้จักเขาในโลกนี้นัดถามแต่ต้นกลับไม่ตอบทันทีเขาหยุดนิ่งไปชั่วครู่เหมือนกำลังตัดสินใจบางสิ่งที่ยากจะพูดออกมา พี่รู้ไหมว่าใคร ต้นหันมามองนัดตรงๆดวงตานิ่งสนิทเป็นไปได้ว่าเป็นพ่อ นัดเบิกตากว้างไม่จริงพ่อจะไม่มีวันช่วยเขาแน่ นั่นคือสิ่งที่พี่เคยเชื่อเหมือนกันจนกระทั่งพี่เริ่มรวบรวมข้อมูลจากอดีตหลายไทม์ไลน์ที่เราทดลองย้อนกลับไปแก้ไขมีบางไทม์ไลน์ที่พ่อเลือกจะร่วมมือกับเซนเพราะเขาเชื่อว่านั่นคือวิธีเดียวที่จะช่วยโลกจากสิ่งที่เรียกว่าความล่มสลายเชิงเวลา นัดนิ่งไปสมองกำลังประมวลผลกับสิ่งที่ได้ยิน ความล่มสลายเชิงเวลา ต้นพยักหน้าแล้วฉายภาพกราฟเส้นที่แสดงข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์แบบละเอียดมีจุดแปรปรวนหลายจุดที่พุ่งขึ้นลงแบบไร้ทิศทาง ทุกครั้งที่เราย้อนเวลาเปลี่ยนอดีตหรือแม้แต่หยุดเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้โครงสร้างของเวลาเริ่มสั่นคลอนพ่อรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแต่ไม่เคยบอกเราเพราะเขากลัวว่าเราจะหยุดค้นคว้า นัดเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาทั้งๆที่อยู่ในห้องปิดสนิท แล้วตอนนี้ถ้าเซนกลับมาเขาจะทำอะไร ต้นหันกลับไปที่หน้าจออีกครั้งก่อนจะขยายภาพจุดสีแดงที่ตอนนี้เคลื่อนจากมหาสมุทรเข้ามาใกล้ชายฝั่งญี่ปุ่น เขากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากและดูเหมือนจะตรงมาที่นี่เขาคงรู้ว่าเรายังมีเครื่องต้นแบบและข้อมูลทั้งหมด เราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะมาถึงนัดพูด ต้นพยักหน้าใช่เราต้องย้ายศูนย์ควบคุมและเอกสารทั้งหมดไปยังฐานสำรองในมิติเงาที่ซึ่งไม่มีใครตามเราไปได้ ฐานสำรองนัดขมวดคิ้ว มันคือมิติที่ไม่มีเวลาไม่มีอนาคตไม่มีอดีตทุกอย่างหยุดนิ่งและไม่สามารถตรวจจับพลังงานได้พี่ซ่อนไว้เผื่อกรณีแบบนี้ ต้นเดินไปกดสวิตช์ลับตรงผนังห้องทั้งห้องเริ่มสั่นเล็กน้อยพื้นด้านล่างเลื่อนเปิดเผยแพลตฟอร์มวงกลมขนาดใหญ่ที่มีลวดลายเรืองแสงเป็นเส้นซับซ้อน ขึ้นมาเลยเราต้องรีบก่อนที่เขาจะเจาะทะลุมิติได้ นัดกับต้นก้าวขึ้นไปพร้อมกันเครื่องเริ่มหมุนช้าๆพร้อมเสียงคล้ายโลหะขูดกันและเสียงฟู่จากแรงดันพลังงานที่สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่แน่ใจนะว่าเราจะรอด ต้นหันมามองน้องชายดวงตาเด็ดเดี่ยว พี่ไม่แน่ใจแต่พี่มั่นใจในเรา ทันใดนั้นเสียงเตือนภัยก็ดังลั่นไปทั่วบ้านการเจาะพลังงานระดับเจ็ดตรวจพบในรัศมีห้าร้อยเมตรเสียงสังเคราะห์จากระบบอัตโนมัติพูดซ้ำไปมา เขามาถึงแล้วนัดพูดพร้อมจับแขนพี่แน่น เร็วต้นกดปุ่มที่แผงควบคุมวงแหวนพลังงานรอบตัวเริ่มหมุนเร็วขึ้นแสงสีขาววาบขึ้นจากพื้นกลืนร่างของทั้งสองคนไว้ในวินาทีเดียวกันกับที่หลังคาบ้านถูกฉีกออกด้วยแรงกระแทกจากบางสิ่งแค่เสี้ยววินาทีก่อนที่ทุกอย่างจะระเบิดออกเป็นเศษฝุ่นและแสง แต่มันช้าไปหนึ่งจังหวะ แพลตฟอร์มพุ่งผ่านมิติพวกเขาเข้าไปในพื้นที่ที่ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบและมืดสนิทไม่มีเสียงไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่มีแม้แต่เวลามันคือที่ว่างในระหว่างทุกสิ่ง ทั้งคู่ลอยอยู่กลางอากาศเหมือนถูกแขวนไว้โดยพลังที่ไม่อาจอธิบายได้ต้นกดเครื่องมือแบบพกพาแล้วใช้แผนภาพของระบบคุ้มกันที่พวกเขาติดตั้งไว้ เรารอดะแต่เขาตามเรามาไม่ได้ นัดหอบหายใจแรงเหงื่อผุดเต็มหน้าผากแม้จะไม่มีอากาศให้สัมผัส แล้วตอนนี้ล่ะเราจะทำยังไงต่อ ต้นไม่ตอบในทันทีแต่หันมามองน้องชายด้วยแววตาที่ต่างจากทุกครั้งมันไม่ใช่ความมุ่งมั่นไม่ใช่ความหวาดกลัวแต่มันคือความเสียใจปนลังเล นัดมีบางอย่างที่พี่ปิดบังไว้ตั้งแต่แรก นัดนิ่งงันหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เรื่องอะไร ต้นสูดลมหายใจลึกแล้วพูดว่าการย้อนเวลาในครั้งนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ไทม์ไลน์ของโลกแต่ยังเปลี่ยนบางอย่างในตัวนายด้วย เปลี่ยนบางอย่างในตัวฉันนัดเอ่ยเบาๆเสียงสั่นไหวเมื่อความจริงเริ่มโอบรัดหัวใจด้วยความเย็นเฉียบ ต้นพยักหน้าช้าๆสายตาแน่วแน่ผสมแววลังเลอย่างลึกล้ำตอนที่นายย้อนเวลาไปเพื่อช่วยพี่ระบบ Timeport ไม่ได้แค่พานายกลับไปมันดึงข้อมูลโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของกาลเวลาใส่ไว้ในตัวนายด้วยนายไม่ใช่แค่ผู้โดยสารของเวลาอีกต่อไปแต่นายคือเวลาเอง อะไรนะหมายความว่ายังไงนัดหายใจไม่ทั่วท้องความรู้สึกเหมือนพื้นหายไปใต้เท้า นายคือสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่ผูกพันกับทุกเส้นเวลาทุกไทม์ไลน์ทุกความเป็นไปได้ความทรงจำของอดีตปัจจุบันและอนาคตทั้งหมดมันอยู่ในตัวนาย นายคือจุดศูนย์กลางของมิติเวลาในจักรวาลนี้ นัดถอยหลังช้าๆหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะราวกับโลกทั้งใบพยายามจะดึงเขาเข้าไปในวังวนที่ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วถ้าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วฉันจะทำอะไรได้ ต้นเดินเข้ามาใกล้วังมืบนบานใช้แชนนายสามารถหยุดเซนได้ไม่ใช่ด้วยอาวุธไม่ใช่ด้วยเทคโนโลยีแต่ด้วยการเขียนใหม่เส้นเวลาที่เขาอาศัยอยู่นายสามารถลบเขาออกจากโครงสร้างแห่งความเป็นจริงได้ ลบเขาออกจากการมีอยู่ ใช่แต่มันมีเงื่อนไข นัดมองหน้าพี่ชายแววตาสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเงื่อนไขอะไร เมื่อใดที่นายลบเซนออกจากเส้นเวลาทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาจะสลายไปรวมถึงเหตุการณ์ที่ทำให้นายกลายมาเป็นแบบนี้ซึ่งหมายความว่านายอาจจะหายไปจากทุกไทม์ไลน์เช่นกัน นัดนิ่งงันราวกับโลกทั้งจักรวาลหยุดหายใจ หมายความว่าฉันจะไม่มีวันได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ ไม่มีวันได้กลับไปเป็นแค่นัดน้องชายธรรมดาคนหนึ่งต้นพูดเสียงเบาน้ำตาคลออยู่ที่ขอบตา เงียบๆจนได้ยินเสียงความคิดของตัวเองวิ่งวนอยู่ในหัวนัดหลับตานึกถึงภาพแม่ในครัวพ่อที่ยิ้มให้หน้าโรงรถหัวเราะของต้นตอนเด็กภาพที่ควรจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต แต่เขารู้บางครั้งความรักแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเก็บทุกอย่างไว้แต่คือการยอมปล่อยไปเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ พี่ หืม หนูพร้อมแล้ว ต้นเบิกตากว้างสั่นสะท้านในอกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแน่ใจเหรอ นัดพยักหน้าดวงตาสงบนิ่งหนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้พี่เคยบอกว่าหนูมีบางอย่างที่ไม่เหมือนใครตอนนี้หนูรู้แล้วว่ามันคืออะไร ต้นยิ้มทั้งน้ำตาหนูเป็นฮีโร่ของพวกเรา นัดยิ้มตอบแล้วเดินเข้าสู่กลางวงพลังงานที่ตอนนี้สว่างเรืองรองเหมือนดวงอาทิตย์ย่อส่วนเครื่องจักรเริ่มเคลื่อนไหวเสียงฟ้าผ่ากระทบในมิติที่ไร้เสียงเส้นสายของเวลาแตกกระจายเหมือนคริสตัลระเบิดกลางอากาศ นัดยกมือขึ้นหลับตาและพูดว่า ถึงเวลาลาก่อนด็อกเตอร์เซนถึงเวลาที่นายจะไม่มีอยู่ในประวัติศาสตร์อีกต่อไป ทันใดนั้นแสงจากร่างของนัดก็พุ่งขึ้นฟ้าเป็นเส้นตรงเส้นเวลาแต่ละเส้นปรากฏขึ้นรอบตัวเขาลอยวนอย่างกลมกลืนเหมือนสายน้ำไหลผ่านหัวใจเขายื่นมือไปคว้าเส้นหนึ่งแล้วขีดมันออกและเมื่อเส้นนั้นขาดเสียงระเบิดพลังงานสะเทือนทั้งมิติทุกสิ่งรอบตัวเริ่มกระพริบหายไปทีละชั้นเหมือนโดมิโน เสียงของต้นดังขึ้นผ่านระบบสื่อสารนัดนายนายกำลังจะหายไป นัดยิ้มทั้งน้ำตาเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนขอบคุณที่เป็นพี่ชายของหนูขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกัน แสงสุดท้ายพุ่งออกจากร่างของนัดเส้นเวลาทั้งหมดเริ่มหลอมรวมกันอย่างสงบและสมบูรณ์ก่อนที่ทุกสิ่งจะกลายเป็นความเงียบ หลายปีต่อมา เด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้านเขายิ้มให้พ่อแม่ที่กำลังคุยกันเสียงหัวเราะในสวนพี่ชายของเขานั่งข้างๆจดอะไรบางอย่างลงสมุดบันทึก ไม่มีใครจำชื่อนัดได้ไม่มีใครรู้จักเซนหรือเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เคยเกิดขึ้นเพราะมันไม่เคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์อีกต่อไป แต่ในใจของต้นบางครั้งเวลาที่เขาหลับตาเขาจะเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนในความฝันที่ไม่มีคำอธิบาย และลึกลงไปในใจเขารู้ดีว่าใครบางคนเคยเสียสละทั้งชีวิตเพื่อให้โลกได้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เพราะฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงในหนังสือเรียน บางครั้งพวกเขาแค่เลือกที่จะหายไปเพื่อให้ทุกคนได้มีวันพรุ่งนี้